สวัสดีครับผม พบกับเราครับพังสมหญิงพังส้มโอครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ก็นะครับเพิ่งนะครับ ไม่ได้นะครับ ถ่ายคลิปมาหลายวันนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมได้ <coughs> อยากจะถ่ายคลิปนะครับว่า อ่าโทรศัพท์ว่าจะถ่ายได้หรือไม่นะครับ ผมก็เลยลองลองดูเนาะครับผม <coughs> วันนี้นะครับผมได้พานะครับนำน้องสองเชือกนะครับ ไปอาบน้ำมูลนะครับ ไปกินน้ำมูลนะครับ วันนี้นะครับก็ว่างนะครับก็ได้ อ่า พาไปนะครับ ทั้งสองเชือกเลยนะครับ บางวันนะครับไป ไปนะครับ คนละวันนะครับ สลับสับเปลี่ยน แต่วันนี้นะครับ ผมได้พาไปสองเชือกเลยนะครับ ก็ <coughs> ได้ไปอาบน้ำไปกินน้ำอยู่ที่นู่นนะครับ เพราะว่าอยู่ที่บ้านร้อนนะครับ อยู่ที่บ้านร้อนเลยนะครับ วันนี้ก็เลยได้พาน้องไปนะครับพี่ส้มโอกับน้องสมหญิงเรานะครับ <coughs> ก็ไม่ได้ถ่ายรายวันนะครับ ก็ต้องขอโทษแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ น้องพี่ส้มโอเรานะครับ วันนี้นะครับโอ้มีต้นข้าวโพดนะครับ ก็นะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ได้มอบต้นข้าวโพดมาให้กับน้องช้างนะครับ ในหมู่บ้านสลานะครับ กันได้กันทุกเชือกนะครับ ได้มอบต้นข้าวโพดมาให้นะครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้นะครับ แม่แม่ เอฟ ซี อยากจะบอกแม่แม่ เอฟ ซี ว่าพรุ่งนี้ก็ ครับผมน้องๆนะครับ น้องๆช้างนะครับ ในหมู่บ้านสลานะครับ ที่ป้อนอาหารช้างออนไลน์นะครับ คะแนนส่วนนั้นนะครับ ก็ได้สั่งสับปะรดมาแล้วนะครับ เพราะว่านะครับได้คะแนนส่วนนั้นได้สั่งสับปะรดนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้กินแล้วนะครับ ก็น้องๆก็คงหิวนะครับ เพราะว่าไม่ได้กินนะครับ เป็นเดือนแล้วนะครับ อ่าพรุ่งนี้ก็จะได้กินนะครับ นี่ครับพี่สมโอของเรานะครับ เดี๋ยวก็จะพานะครับพาไปดูนะครับ พาไปดูน้องสมหญิงเรานะครับ เดินไปเลยครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ น้องสมหญิงเรานะครับ สมหญิง มีเสียงไหม สมหญิง ดังๆหน่อย เสียง สมหญิง อ่าสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเร็ว เสียงเร็ว เสียง เสียง นี่ครับน้องสมหญิงเราอ่า ตะ สวัสดีสวย ดังๆอีก โอเค นี่นะครับน้องสมหญิงเรานะครับก็ได้ตั้งครรภ์นะครับผมน้องได้ตั้งครรภ์นะครับ เก้าเดือนแล้วครับผมเข้าสิบเดือนนะครับสิ้นเดือนนี่ก็สิบเดือนพอดีเนาะ นะครับเข้าสิบเดือนพอดี ก็นะครับ อยากจะบอกนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะครับท่านใดนะครับที่ได้ชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ อ่ากดแชร์ต่อๆกันให้ผมหน่อยนะครับผม นี่ นะครับท่านใดนะครับที่ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับกด แชร์ต่อๆกันให้ผมหน่อยนะครับผมเผื่อจะมีนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สมทบทุนนะครับสร้างบ้านให้กับน้องสมหญิงเรานะครับ ตอนนี้ยังขาดอุปกรณ์อีกเยอะเลยนะครับก็ขาดคะแนนนะครับ อ่าช่างคำนวณแล้วนะครับ อ่าสองหมื่นหนึ่งพันคะแนนนะครับขาดนะครับ ที่อย่าไปซื้อนะครับโครงนะครับโครงหลังคานะครับไม่ใช่สันไทยนะครับโครงหลังคานะครับ สองหมื่นหนึ่งพันคะแนนนะครับก็ขาดเหลืออยู่ตอนนี้ไม่ได้ทำนะครับ มาสามวันแล้วเนาะ หยุดไปสามวันแล้วนะครับเพราะว่านะครับไม่มีเหล็ก ที่จะไปทำต่อนะครับ นี่ครับก็ให้น้องกินแบบสบายสบายเลยวันนี้ นะครับเพิ่งมาจากน้ำมูลนะครับเพิ่งมาจากน้ำมูลนะครับ ดูท้องของน้องดินะครับผมออก ออกใหญ่แล้วนะครับนี่นะครับ ท่านใดนะครับที่จะสมทบทุนนะครับ สมทบทุนสร้างบ้านให้กับน้องนะครับก็ <coughs> ก็ช่วยเหลือได้เลยนะครับช่วยเหลือได้เลยนะครับ ให้กับน้องนะครับน้องสมหญิงกับพี่ส้มโอนะครับเผื่อจะได้หลบแดดหลบฝนเนาะครับผมเผื่อจะได้หลบแดดหลบฝนนะครับ เพราะน้องกำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับป้าเฮ้ย หมดแล้ว กินไปเลยหญ้าน่ะ นี่นะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ จะมืดแล้วตรงนี้นี่ บ่จองเกือบเตาะหอไหน ไปนักเคลียร์จีคาร่าอีกนี่ นี่ครับ มืดไปหน่อยครับ วันนี้มืดนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ โอ้น้องกินแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ โอ้เต้นไปด้วยกินไปด้วยนะ น้องสมหญิงเราดูท้องออกมาเลอะเทอะเลย นี่นะครับผม น้องสมหญิงเราก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ อ่า นะครับผม พ่อควานนะครับพ่อควานของน้องสมหญิงเองนะครับ ว่าจะไลฟ์สดนะครับ ว่าจะไลฟ์สดป้อนอาหารช้างออนไลน์นะครับ อยู่กับบ้านนะครับ อยู่ตรง อ่าตรงบ้านนะครับ ตรงหลังบ้านนะครับ ว่าอยู่ตรงที่เขาสร้างใหม่นะครับ สร้างบ้านให้กับน้องสมหญิงนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จ ผมว่าจะป้อน ป้อนอาหารช้างออนไลน์นะครับ ว่าจะขายผลไม้ออนไลน์ตรงนั้นนะครับ เผื่อจะได้คะแนนส่วนนั้นนะครับ ได้คะแนนส่วนนั้นอ่าเผื่อจะได้คะแนนส่วนนั้นไปซื้ออุปกรณ์ซื้อเหล็กนะครับ ว่าเป็นไปได้ไหมนะครับอ่า <coughs> จะมีนะครับจะมีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ มาช่วยอุดหนุนไหมหรือยังไงนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมฝากคอมเมนต์ให้เราหน่อยนะครับ ว่าเป็นไปได้ไหมนะครับว่า ผมจะป้อนอาหารช้างออนไลน์นะครับ ขายอาหารป้อนอาหารช้างออนไลน์นะครับ ว่าเป็นไปได้ไหมนะครับ อ่าเผื่อได้อ่าคะแนนเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าเผื่อจะได้สมทบนะครับ ว่าไปช่วย สั่งอุปกรณ์นะครับ หรือไปซื้อนะครับ ซื้ออุปกรณ์นะครับเหล็กนะครับมา ให้กับช่างทำต่อเนาะนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับ ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีคะแนนที่จะไปสั่งมาทำใหม่นะครับ ตอนนี้ไม่มีเลยนะครับ ก็ ผมคิดไว้ว่า คิดว่าว่าจะทำนะครับ ว่าจะทำ ป้อนอาหารช้างออนไลน์นะครับ ให้กับน้องสมหญิงกับพี่สมโอนะครับ ทางช่องของผมเองว่าเป็นไปได้ไหมนะครับ หรือไม่ว่าจะมีนะครับ มีแม่แม่ เอฟ ซี หรือจะมีคนมาอุดหนุนไหมหรือยังไงนะครับ ก็ ฝากคอมเมนต์ให้เราหน่อยครับ ผมฝากออกคอมเมนต์ให้เราหน่อยครับ จากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากคอมเมนต์ให้เราหน่อยว่าเป็นไปได้ไหมนะครับ ผมก็อยากทำอยู่นะครับเพื่อจะได้คะแนนนะครับ คะแนนส่วนนั้นก็จะไปซื้ออุปกรณ์นะครับ ให้ ให้ช่างมาทำต่อนะครับเพื่อจะได้ อ่าจะได้เสร็จเร็วๆเนาะนะครับผมว่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับผม ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับจากช่องพังสมหญิงกับพังสมโอนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับว่าเป็นไปได้หรือยังไงนะครับ อ่าผมแค่คิดไว้ก่อนนะครับว่าจะเป็นไปได้ไหมเพราะว่าผมอยู่ตรงที่หมู่บ้านศาลานะครับอ่ากับฟานต้นนะครับทางช่องอ่าสายฝนวัดป่าเจียงนะครับก็ผมยังไม่ได้บอก อ่าควานต้นว่าผมจะมาขาย ผลไม้ออนไลน์นะครับก็ <coughs> ผมอยากถามแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนว่า เป็นไปได้ไหมนะครับว่าเป็นไปได้ผมก็จะไปบอกพานต้นว่าผมจะขออ่า <coughs> ขายผลไม้ออนไลน์นะครับผลไม้ออนไลน์นะครับอ่าป้อนอาหารช้างออนไลน์นะครับ เผื่อจะได้สมทบทุนนะครับเผื่อจะได้สมทบทุนนะครับอ่าสร้างบ้านให้กับน้องสมหญิงนะครับเพราะว่าน้องกำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับ อ่าเหลือไม่กี่วันก็สิบเดือนพอดีเนาะ ว่าจะมีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับช่วยอุดหนุนไหมหรือยังไงนะครับ อ่าถ้าเผื่อมีแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยอุดหนุนเราก็จะได้คะแนนส่วนนั้นนะครับอ่าผสมเล็กผสมน้อยนะครับว่า สี่ห้า วันเราก็ไปซื้อครั้งหนึ่งเนาะ ครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วยคอมเมนต์ให้เราหน่อยนะครับก็ ทำทำได้ไหมหรือยังไงเนาะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหานะครับก็ไลฟ์สดได้นะครับแต่วันนี้ผมลองดูนะครับว่าได้หรือไม่ได้เนาะ เพราะว่านะครับได้ให้ช่างเช็คดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากคอมเมนต์ให้เราด้วยนะครับหนึ่งคอมเมนต์ก็หนึ่งกำลังใจเด้อครับผมอ่าฝากเป็นกำลังใจให้น้องสมหญิงกับพี่ส้มโอหน่อยครับผมแล้วก็ผมด้วยนะครับทางครอบครัวนะครับอ่า ทางครอบครัวของอ่าพังสมหญิงกับพี่ส้มโอเนาะครอบครัวของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดแชร์ต่อๆกันให้ผมหน่อยนะครับเผื่อจะมีนะครับอ่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาช่วยอุดหนุนเนาะอ่ามาช่วยคะแนนสมทบทุนนะครับสร้างบ้านให้กับน้องนะครับตอนนี้ยังขาดอุปกรณ์อีกเยอะเลยนะครับ อ่า ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะครับที่จะไปสั่งอ่า อุปกรณ์เหล็กนี้นะครับราคาราคานะครับผม ว่าจะ <coughs> ก็อย่าลืมนะครับว่าผมมีโครงการนะครับมีโครงการว่าจะขายผลไม้ออนไลน์นะครับผม ขายผลไม้ออนไลน์ว่าเป็นไปได้ไหมหรือยังไงนะครับก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ฝากอ่าคนติดตามนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ให้เราหน่อยนะครับผมอ่าแม่แม่ เอฟ ซี ทางเก่าและใหม่นะครับว่าเป็นไปได้ไหมนะครับว่า เผื่อจะได้ช่วยนะครับเผื่อจะได้ช่วยนะครับว่าขายผลไม้ออนไลน์นะครับเป็นไปได้ไหมสองเชือกนะครับขายอยู่ที่บ้านนะครับจะมีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับมาช่วยอุดหนุนไหมนะครับเพราะว่านะครับ ขาดนะครับขาดคะแนนนะครับที่จะไปสั่งเหล็กเนาะว่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ก็อยากจะรบกวนแค่นี้เลยครับผมว่าจะเป็นไปได้ไหมก็อยากมีคอมเมนต์อยากให้คอมเมนต์มาเยอะๆว่ามีไหมครับผม จะมีนะครับผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยอุดหนุนไหมนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับก็ อ่า <coughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมหน่อยเด้อนะครับผมแล้วก็แชร์ต่อๆกันให้ผมหน่อยนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับจากช่องฟังสมหญิงกับพี่สมโอนะครับอ่าใครติดตามก็ขอให้ร่ำรวยทั้งครอบครัวเลยนะครับขอสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผมอย่าลืมกดแชร์นะครับกดแชร์ต่อๆกันนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสมหญิงสวัสดีหน่อยเลยลูก ขอบคุณครับเร็ว ไหนเสียง ดังๆเออขอบคุณค่าแล้วอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับขอบคุณมากค่ะแล้ว โอเคครับ